สวัสดีค่ะนีน่านะคะ
สวัสดีจ้าไปจ้า
เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 3 ของจักรวาลภายนัยน์ตากันแล้วค่ะ เย้
จะบอกเลยนะนีน่า EP นี้เราจะบินข้ามประเทศไปที่ประเทศที่มีอารยธรรมประติมากรรม สถาปัตยกรรมสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นโคลอสเซียม
อืม
หอเอ็นปิซ่า
อืม
แค่นี้ก็รู้แล้วไหมว่าเป็นประเทศไหน
อืม
อิตาเลีย Italiano ใช่จ้าก็แบรนด์ที่ขึ้นชื่อของประเทศอิตาลีอ่ะมันก็มีไม่กี่แบรนด์ ไม่สิ มันก็หลายแบรนด์อยู่นะ แต่ว่าแบรนด์ที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ Gucci เอง
อืม
ใช่น้องนี่รู้จัก
แต่ง
Gucci ไหม
อืมก็พอได้ยินมาบ้างนะคะพี่ไป
ถึงว่าทำไมแต่งตัว street กันนะ
ใช่ไหม่
ใช อ้าวมันไม่ต้องพูดต่อวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ว่าพี่ไปพูดยาวมาเลย
เรามาเล่าถึงเรื่องดราม่าระดับ luxury กันดีกว่านะคะ ก็คือหลังจากที่คุณ Gucci หรือคุณกุชชิโอได้เสียชีวิตไปเนี่ย มรดกทั้งหมดของเขาอะก็ได้ตกไปอยู่ที่ลูกชายทั้ง 3 คน ก็คือคุณอันโด คุณวาสโก แล้วคุณโรดอลโฟนั่นเองนะครับผม แต่ว่าคุณวาสโกเนี่ยได้ตุยเย่ปาจิโกะไปก่อนทำให้มรดกอะเหลืออยู่แค่ 2 คนเท่านั้นก็คือคุณอันโดและคุณโรดอลโฟนั่นเองนะครับผม แต่ความสนุกมันอยู่ที่รุ่นลูกนี่แหละ ก็คือลูกชายของคุณอันโดคุณเปาโล แล้วก็ลูกชายของคุณวาสโก คุณมาริซิโอเนี่ย ได้ล้มรุ่นพ่อไปทำให้สมบัติทั้งหมดเนี้ยมันเป็นของรุ่นลูกนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ พอรุ่นลูกได้สมบัติไปแล้วอ่ะ มันเป็นก็เป็นยุคมืดหรือกรียุคของ Gucci ได้ว่าเลยคือคุณมาริซิโออ่ะทำยอดขายตกทำคอลเลคชันอะไรก็ไม่สำเร็จ เขาก็เลยได้ภรรยาคนสวยคุณแพทริเซีย ขึ้นมาช่วยในส่วนนี้ทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ พอเรามีอ่ะมันก็มีความโลภเกิดมานั่นเองนะครับผมทำให้คุณอ่ะแพทริเซีย ถูกขอหย่าโดยคุณมาริซิโอ คุณแพทริเซียไม่พอใจมากๆเลยจ้างมือปืนเนี่ยไปยิง ใช่
ยิงเลยเหรอฆ่าแกล้งกันเกิดขึ้นเลย
ฆ่าแกงกันเลยเกิดขึ้นกันเลย ซึ่งในส่วนเนี้ยฉันก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มหรอกนะว่าคุณแพทริเซียได้ติดคุกตายหรือยังหรือว่ายัง
เป็นยังไงต่อใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าจะบอกเลยว่ามันจะมีข้อมูลเรื่องนี้อยู่ในหนังเรื่อง House of Gucci ซึ่งมันสนุกมากๆ แล้วจะขอบอกเลยว่า The Next ก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรอบแว่นแบรนด์เนมที่ขายดีที่สุดอ่ะก็คือ Gucci นะ พูดเลยลูกค้าทักมาถาม สอบถามกันเยอะมากว่า Gucci รุ่นนี้มีไหม
อืม
Gucci GG Running มีไหมอะไรอย่างเงี้ย Gucci Hospice มีไหมจะบอกเลยว่า Gucci เป็นแบรนด์แว่น แล้วก็แบรนด์แฟชั่นที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่อง streetwear แล้วก็ไม่ว่าใครจะใส่หรือว่าคนอายุเท่าไหร่จะใส่มันก็เลยออกมาเป็นแบบดูเท่อะดูทันสมัยดูแบบดูไม่เก่าดู
ดูแบบว่าแบบทันสมัยตลอดเวลาไม่เอาเนาะ
ไม่แก่ ใช่ดูไม่เอานั่นเองนะครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี้ย Gucci อ่ะเขาก็ไม่ได้ คือคนในตระกูล Gucci ไม่มีใครอ่ะได้ดูแลในส่วนนี้ของ Gucci ของบริษัท Gucci ไม่ว่าจะเป็นไลน์แฟชั่นไลน์น้ำหอมหรือไลน์อะไรต่างๆก็ตามนะครับผมมีคนอื่นดูแลไปแล้วนะครับผมเห็นไหมล่ะนีน่าพี่บอกแล้วว่าความดราม่าระดับเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน เอ้ยมันต้องฆ่าแกงกันแต่สุดท้ายแล้วอะพอเกิดความโลภทุกอย่างมันก็พัง
อืม นี่สินะที่เขาเรียกกันว่าขว้างงูไม่พ้นคอเนี่ยเพราะว่าต่างคนต่างก็มีความคิดที่แตกต่างกันเนาะหรือความต้องการที่ต่างกันหมดเลยนะคะพี่สไปซ์
อ๋อนี่เธอจะบอกว่าเธอเก่งเรื่องสุภาษิตแล้วก็มาพูดอย่างนี้หรอ
ก็มันหมายถึงว่าจะทำอะไรเนี่ยสุดท้ายแล้วผลร้ายมันก็ย้อนกลับมาสู่ตัวเราเองไงคะพี่สไปซ์ใช่ไหม
มันก็ถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเลยถ้ามีแล้วอย่าโลภ
อืมถูกต้องค่ะ
โอเคฉันก็ขอพักสุภาษิตของเธอไปก่อนนะจะขอมาเล่าต่อนะคะว่าแว่น Gucci มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือแรงบันดาลใจของเขาก็มาจากกระเป๋านี่แหละหรือว่าลายเสื้อผ้านั่นเองมันก็จะเป็น GG Running GG Pearl หรือว่า GG Garden นะครับผมพูดง่ายๆก็คือ Gucci เขาก็เอาแรงบันดาลใจจากกระเป๋าเขาเนี่ยมาทำในแว่นไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นที่แบบว่าดังมากๆก็คือกรอบแว่นที่เป็นขา Horsebit หรือว่า GG Running ที่แบบว่าลูกค้าของ The Next เขาถามมาตลอดแล้วสินค้าก็หมดหมดไม่รู้จะหมดยังไงตอนนี้แบบขาดตลาดไปแล้วนะครับผมแต่ว่าที่ The Next ก็ยังมีกรอบแว่น Gucci ให้เลือกอีกหลายตัวเลยครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นกรอบพอเลนด้วยนะ
หลังจากเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยแบรนด์ Gucci ก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย่
ใช สุดท้ายอะต่อให้แบบว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรกับแบรนด์เนมอะแบรนด์เนมอะสุดท้ายมันคืองานศิลปะคนก็ต้องเสพศิลปะอะเนาะมันก็อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม
นี่ก็คือความคลาสสิกที่ผสมผสานกับศิลปะทำให้แบบ
ใช่
แบรนด์อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เนาะ
ใช่ ก็คือพูดง่ายๆก็คือแบรนด์ก็ยังอยู่คงกระพันแน่นอนไม่หายไปจากไหนนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ Gucci หรือว่าดราม่าระดับ soap opera luxury บ้านทรายทองนะจ๊ะ เอาขนมาให้หมดเลยจ้าช่องน้อยสีช่องมากสีนะคะ เอาไปทำเป็นหนังสนุกแน่นอน
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะนี่คือทั้งหมดของ EP 3
ใช่จ้า
ถ้าเกิดสนใจเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แว่นตาแบบนี้หรือเรื่องความรู้เกี่ยวกับดวงตาก็ฝากกดติดตามไว้จักรวาลภายในตาทุกวันพฤหัสบดีนี้ด้วยนะคะหากมีคอมเมนต์หรือคำถามอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ
อยากดูแบรนด์ไหนก็คอมเมนต์คุยกันนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ